แล้วอยู่ถังที่สองอ่ะ
เอาอยู่ไหม ยังไม่ได้ยังไม่ขึ้นเลย
ของใคร
มาแล้ว
แม่ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ขึ้นบนจอ
หนูจะทำยังไงอะไม่เป็น
แต่มัน เป็นจอ
ย่า
ว่าไง
ให้มันขึ้นบนจอไงอ่ะ อันนี้ดีไหมเลย
ทำไม่เป็นเหมือนกัน
มันขึ้นจอใหญ่ไหม
ขึ้นบนจอไงคุณย่า
เหมือนพ่อคิดถึงเนาะงงมากนะ ใส่แอปเลยนะ
ขึ้นบนจอ
มันขึ้นจอใหญ่ยังไงอ่ะ
เออมันขึ้นไม่ได้
ทำไม่เป็นนะพี่
โทษถามแบบนี้
ไลฟ์ไปก่อนไลฟ์ไปก่อน
ไม่คนอื่นเห็นไหมเห็นย่าไหม
เห็นค่ะ แต่ว่ามันเป็นจอเล็ก
กินที่อะไรอ่ะเอ้ยกินอะไรอ่ะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ดู
วันนี้ไลฟ์กับเจ๊แมน
เห็นพ่อไหมพ่อ
พ่อ
แม่
แม่
เป็นนี่
อยู่ไหนอะทำอะไรกัน ทำอะไรกันอยู่
พี่ธัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินอาหารเช้าอยู่
กินอาหารเย็น
พี่ธัญญาจำได้ไหมผมที่อยู่ร้านโคบ้าเดย์อะ ที่วันนั้น
แล้ววันนี้
พี่ธัญญาไปถ่ายกับพี่เอกกี้อ่ะ
แล้วมาไลฟ์กับพี่เป๊กได้ไงเนี่ย
นี่เหรอ คูณสองเหรอ
เฮ้ยตกลง
บอกให้ดิ
ว่าเดี๋ยววันนี้เอาเลยนะ
หนูก็คูณสาม
กินอะไรอ่ะ
ย่า
ว่าไงพี่
ว่าแบบที่คืออันนี้ อ๋อไม่ใช่ว่ะ
ไม่มี ก็กดที่หน้าจอพี่ย่าแล้วไง
เป๊กเงียบเลย เป๊กเงียบเลย
เนี่ยพี่
นี่กำลังจะบินไปไมอามี่
ไม่ได้อ่ะ
ย่าวันนี้พี่เอาวิตซีมาแดกกับ น้ำอ้อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อุ้ยไปกินไปกี่ซองแล้ว
หลายซองนะ
นี่กินไปห้าซองแล้วนะ
เนี่ย ดูสิวิซีผสมน้ำอ้อย วิซีนะวิซีนะ วิซีผสมกับน้ำอ้อยนะ เนี่ย
วิซีผสมน้ำอ้อยแดกไอ้เบอร์พรุ่งนี้ขี้เลย ย่าได้ขึ้นเหรอวะ นี่อยู่ฟลอริดาอยู่ไหนเนี่ย ฮะ มึงหยุดแดกแป๊บมึงได้ไหม อยู่ฟลอริดาอยู่ไหนอยู่ฟอร์ตเวย์นเหรอ
วันนี้อยู่ชิคาโก
เออ
เอ๊ ตอนเช้า
ไหนข
ไปสอบไลเซนส์
อดูหน้าพ่อแม่หน่อยดิ
ผมเนี่ยคน
หืม
นักสกีกันเยอะเลย
ขอดูหน้าแม่กับพ่อหน่อย
พี่อยากพ่อลงไหม
อ่ะขอดูหน้าพ่อแม่ มอง
อย่ามัวแต่กดหัวล้อ55นะกดออเดอร์ด้วย
พ่อ
แม่
แล้วก็กดจ่ายเงินด้วย
Happy birthday Happy birthday ครับ Happy birthday
Happy birthday
Oh, thank you. Thank you.
เออ
I'm getting younger.
น่าจะเป็นการตั้งค่ายฝั่ง
He didn't understand me. I said I'm getting younger.
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ต้องเป็นคนตั้งค่า หมายถึงฝั่งพี่เป๊กที่เชิญแม่ โอเคแม่ต้องให้พี่เป๊กเป็นคน ต้องให้พี่เป๊กเป็นคนเซ็ต อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้มีคนกดสั่งบะหมี่มาเฟียไปเท่าไหร่แล้วคะ
สวัสดี
คนสั่งบะหมี่มาเฟียไป
สั่งหลายพันแล้วค่ะกดจ่ายตังค์ด้วยนะ
โอ้จริงเหรอ
เดี๋ยวไปกดตะกร้า
กิน อยู่
อะไรพี่
เปล่าไม่มีอะไร
กดสั่งมาแล้วอะกดจ่ายเงินด้วยนะครับ มันถึงจะได้ค่าน้ำค่าไฟ
ออกแล้วนะ
โอเคไป มึงโดนหลามแดกตายไปแล้วมึง <laughs> โชคดี เจอกัน
ไปคิดถึงเหรอ
บา
คิดถึงเหรอ
ย
ไม่มีสี่
นี่กลับมาชุดใหญ่นะ
เก็บตังค์ให้ด้วย
เนื้อฉ่ำนะ นี่
เก็บตังค์ให้ด้วย
ฉับไปเอาฉับมานู่นนู่นฉับอยู่นู่น
เออนี่กันได้ฉ่ำกอล่าฉ่ำเนี่ย ฉ่ำ
มีนี่หรือเปล่ามีตะกร้าหรือเปล่า
แหมมึงก็โหดเรื่องขายอยู่เลย อันนี้ปักเดี๋ยวปัก ของเราเป็น อันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รวมได้ ผู้หญิงก็ได้
เขาบอกว่าดีมาก
เขาบอกว่าพี่เป๊กคิดถึงพี่ย่าแหละดูออก
เขาบอกว่า
ขึ้นยัง
มึงให้กูเห็นหน้าเมียกูหน่อยดิ
โอ้ยไป จะเอาไหมตะกร้า
ให้เห็นหน้าเมียกูหน่อย
เอาปักเดี๋ยวเจ๊ถูกปักตะกร้าแล้วเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่ง
เห็นหน้า
หนึ่งแถมหนึ่งกดได้เลยครับ
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ ใครที่เป็นผู้ชายตอนนี้นะอยากให้เมียฉ่ำนะมึงซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะ
มันช่วยอะไรพี่
มันช่วยของผู้หญิงทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นของผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่
ผมกินได้ไหม
ได้ เป็นเขาเรียกว่า
ฉ่ำไหมฉ่ำไหม
ฉ่ำ
ฉ่ำเหมือนกัน
อันนี้ฉ่ำทุกรูขุมขน
แม่นะอาจจะขายได้ดีกว่า ผู้ชายขายไง
อ่ะกดฉ่ำกันมาเดี๋ยวนี้กดเลยกดเลยผมแนะนำให้กดเลย ถ้าคุณกดฉ่ำมาสัก1,000 ออเดอร์นะเดี๋ยวพี่เป๊กร้องเพลงให้ฟังคอยดูดิ
เอาไปได้
มึงไม่ต้องสถานเย่เลยนะฮะ
อะไรนะ
เปล่า
มันไม่ค่อยได้ยินอ่ะมัน
ไปเถอะไป
รัก
แดกข้าวไป
เดี๋ยวใส่หูแป๊บนึง
ใส่
อ่ะกดฉ่ำกันก่อนกดฉ่ำกันก่อน
เฮ้ยผู้ชายใครดูอยู่นะเมียมึงฉับแน่นอนพวกเนี้ย เอาจริง
เออได้ยินแล้ว
พี่ธัญญาครับขอประทานโทษนะอันนี้ผมขอได้ไหมวันนี้
ขออะไรคะ
ขอพี่เป๊กไปเลยวันนี้วันหนึ่ง
ตูนก็ช้ำนะตูนก็ช้ำนะ
ได้เอาไปเลย
เดี๋ยวฟิว
อ๋อเดี๋ยวละ
พี่เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว เดี๋ยวปิว
นี่เดี๋ยวฉีดตรงนี้ด้วยเอามาดามฟินฉีด
เอออ่ะนี่แม่มาดามฟินฉีดได้ทุกจุดเพราะฉะนั้นนะกดเลยครับกดมาดามฟินด้วยบะหมี่มาเฟียฉ่ำวิซี
ทำ มาดามฟินกดแล้วปุ๊บได้พี่ใหม่ปั๊บเลย
อ่ะ
เฮ้ยกินอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
ฉ่ำก็ฉ่ำ
อาหารเช้า
เหรอ เฮ้ย
อย่าไปขึ้นเครื่อง
ไม่ได้สั่งอาหารอินเดียเลย นี่ละกุ้ง
เก็บไว้แล้วค่ะ
อ๋อ มึงเนี่ยเลอะเทอะแล้ว เดี๋ยวนะ นี่อยู่ไหนเนี่ย
หวงเมียดูออกอ่ะ FC เม้นมานะพี่
เมียมันไปเที่ยวเรื่อยเลยชิบหาย
ไปแล้วนะอะ
ไปแล้วนะหมาไม่บอก
แกบาย วางสิ
เดี๋ยวสิหาอยู่
เรียกพ่อได้ไหมบอก
ใส่แว่นนะ
เขาบอกว่า F พ่อได้ไหม
บาย
F ได้ไหมครับ เขาบอกว่า F พ่อได้ไหม
แปลว่าอะไร
เขาจะ F พี่เป๊กไง
จะเอาเหรอ
ใช่ F พ่อได้ไหม
อ๋อได้ดิได้
ดูดิฟ้าดินไม่ยุติธรรมเลยพี่อ่ะพูดเอาพูดเอาเนี่ยเขาไม่เตือนเลยแต่ของผมเนี่ยพูดนิดเดียวโดนเตือนแล้ว
อย่าไปพูดเดี๋ยวมันไม่เหมือนกันคนละคน
เนี่ยเดี๋ยวดิพอโดนเตือนปุ๊บจาก800กว่าคนเหลือแค่189คนพอพัก
สั่งแล้วนะคะ
ยอมแพ้คุณเป๊กสัญชัย โอ้โหคนติดตามพี่เยอะมากอ่ะเนี่ยขอบคุณมากสำหรับคนที่กดติดตามนะตอนนี้นะ